หลังจากนี้นะคะเราจะมีในส่วนของกิจกรรมนะคะ การเปิดพิธี
พ่อคือผู้
นิทรรศการนะคะ
และผู้สร้างสรรค์
ด้านหน้า ด้านทางเข้าเลยค่ะสำหรับใคร
และ
นะคะซึ่งสำหรับผลงานนะคะของผู้เข้าร่วม
ใจ เพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทย ถ้าประชาชนได้น้อมรำลึกถวายความจงรักภักดี
พระราชกรณียกิจนับประการ รวมทั้งเป็นการเทิดพระเกียรติ ของพระบาทสมเด็จผมขอเปิดโครงการ กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ห้า ธันวามหา
ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลัง จะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พอสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส
รวมเป็นการเพื่อนะคะรอประกวดในรอบต่อไปด้วยเอาเป็นว่าก่อน
บ้านของเรา จะร่มเย็น และมันคง เสมอไป
ก่อนว่ากับ
ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคน
จะมีเพียงสัญญา ในหัวใจ
กลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป
ผ่านมาการทุ่มเท แรงกาย แรงใจ ได้ทำให้ตำบลแห่งนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขทำให้ตำบลหนองสาหร่ายมีความเจริญก้าวหน้าทั้งในด้านคุณภาพ
ที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆหรือว่าความลำบากยากจนของพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหนองสาหร่าย มาณวันนี้ ก็มีโครงการหลายโครงการที่ว่าจะคืนให้กับประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็น
มีราชาผู้ทรงธรรม ทรงเป็นนิยามแห่งความดี ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
ก็มีความสุขและทำให้ผมมีพลังที่
ทำงาน ตรงกับนโยบายที่ให้นโยบายไว้ จะต้องเกิดกับประชาชน
ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่
เรียกกันนะคะใครอยู่หมู่ไหนนะคะเรียกกันนะคะตั้งทะเบียนนะคะ
มี รอยทางที่พอสร้างสรรค์
ได้เลยนะคะเลื่อนมาได้เลยเลือกตามกันได้เลยนะคะ
มุ่งสู่ฝัน คืนวันสดใส
โอ้โหขนลุกเลยทีเดียว
บ้านของเราจะร่มเย็น
ขนลุกเลยทีเดียวนะคะ
และมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ
ด้วยจงรักภักดี
เพื่อเฉลิมพระเกียรติด้วยจงรักภักดีโลก
จะสุขกายและใจจนเพียงพอ
โปรดดลบันดาลประทานพรให้
โปรดดลบันดาลประทานพรให้
เส้นทางเดินนี้ ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทาง
ไทม์ไลน์นะคะ
ที่พ่อสร้างไว้
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสาหร่ายนะคะต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ดังคำสอ นให้เรา ได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝัน คืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข